อ่าพี่น้องผมมาแล้วมาแล้วรายการมนต์ครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องมื้อนี้อยู่บ้านครับพี่น้องอยู่บ้านไหนน้องพาขวัญทำอะไรน้องน้องพาขวัญทำอะไร
ถุงใหญ่เลย กระเป๋าใหญ่มันเต็ม
เออน้องพาขวัญทำอะไรน้องพาขวัญไปเอาขวดที่อยู่ในถุงดำมาอีกไปนี่อ่าย่ายละมา
ค่ะ
มาเก็บขยะนะครับย่ายคุณยายละมาเก็บขยะเห็นเล่ามาเกือบสิบปีเนาะ
ค่ะ
สิบปีที่เขามานี่เนาะบ้านมหายศนี่เนาะ
ค่ะฉันจน
ครับ อ่ามากับมาซอยกับถ้ามีหยังมีกระดาษมีขวดน้ำขวดหยังกับซอยย่ายตลอดนะครับซอยย่ายอันนี้ก็ถือว่าให้เพิ่นเพิ่นก็เป็นแต่ละอาชีพก็ต่างคนต่างทำอาชีพของเจ้าของอ่าพาขวัญมานี่พาขวัญเอา
จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขวด
อันนี้ยายจะเอา
ขวดใหญ่
เพราะว่าเทบ่ได้
เออเอาไปเลยเอาไปเลยเอาเป็นถุงเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออบอกให้ใส่แมสด้วยนะลูกอ่าใส่แมสด้วยนะครับอ่ามื้อนี้ได้หยังแน่ยายบัดนี้มื้อนี้ได้หยังแน่
เมื่อนี้บ่ค่ะ
ได้หยังแน่เอา
ได้วัดแล้วก็แนวอื่นก็ได้เสียผ้าเพิ่นให้
เสื้อผ้าเพิ่นให้
ค่ะ
มีลัง
แล้วก็ได้ข้าวเพิ่นก็ให้
ข้าวเพิ่นก็ให้กินอ่า
ค่ะ
เออบางบางบางมื้อมหายศมีข้าวมีอาหารก็ให้ยายก็ฝากยายกินเออพ่อเพิ่นว่าว่าแต่เพิ่นผ่านมาก็ให้เพิ่นนี่ครับพี่อ่าพี่น้องยายอยู่โซนใดของบ้านนาคำเหรอ
บ่ค่ะฉันบ่ได้อยู่บ้านนะคะ
บ่ได้อยู่บ้านนาคำอยู่
ฉันอยู่บ้านดอนยุ่งค่ะ
อยู่บ้านดอนยงอ่าอยู่บ้านดอนยง
ค่ะเลยศรีปทุมไปทาง
เออเออเลย
ศูนย์มะเร็ง
ศรีปทุมเลยโรงพยาบาลมะเร็งไป
ค่ะ
นะครับนี่ก็คือยายแล้วก็หากินนะครับเป็นอาชีพไผอาชีพมันนะครับพี่น้องอาชีพไผอาชีพมันเพิ่นอยู่บ้านดอนยงคุณยายชื่อว่าจังไดเหรอ
คืออีหลีชื่อยายดูค่ะ
ยายดู
ยายหนู
ยายหนู
ค่ะ
เอออ่ะ
นามสกุลอุดม
ยายหนู
ค่ะ
นามสกุลอุดมอ่านี่ครับกะ
อืม
ซอยกันนะครับซอยกันเป็นชุมชนเฮาชุมชนดอนยงชุมชนบ้านนาคำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่ามื้อนี้พ่อบ่มื้อสิจังไหนไปต่อบ่ยาย
บ่ไปต่อหรอกฉันว่าสิกลับละค่ะ
พ่อเนาะบัดนี้คุณยายได้แล้วนี่สิเอาไปเอาไปลำดับก่อนหรือว่าเข้าร้านเลยขายเลย
บ่ค่ะเอาไปสะสมไว้ก่อนจั่งสิได้เงินเป็นก้อน
เอาไปสะสม ราคามันแฮ่งบ่ดีเนาะ
ค่ะ
มันขึ้นบ่ดีนี่
ค่ะ บ่ค่ะส่ำเก่าค่ะ
โอ้ยนี่
อันนี้ก็โลละสองบาท
โลละสองบาทถุงนี่มันสิได้พอโลบ่ล่ะเหรอได้บ่ได้โลสอง
จ้ะ บ่ได้หรอกค่ะมันเบา
เออกว่าจะได้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่ากระดาษจะโอเคอยู่อืม
บ่กระดาษ ได้สามบาทอยู่เดี๋ยวนี้
สามบาท อืม กระดาษแข็งอีกสามบาท อะ ขวดน้ำยาย
ขวดอันของเก่านี่มันสิมีขึ้นอยู่คือเหล็กครับ
เออ เหล็กขึ้น
ค่ะครับสายไฟ
กับสายไฟ แต่ว่ากระดาษกับขวดติ๊กใสนี่ยังบ่ขึ้นเนาะ
บ่ค่ะ
อา
อันนั้นอันพวกกระดาษเอกสารนั่นก็ขึ้นแน่อยู่
ครับ ครับ เอาครับพี่น้องผม นี่ก็บ่ได้เป็นการนำเสนอคลิปดีๆ ที่ยังเห็น คนเราที่ช่วยเหลือนะครับ นะครับ อย่ามีดรา ดราม่าเด้อพี่น้อง เป็นการนำเสนอให้เห็นวิถีชีวิต ให้ ให้เห็นอาชีพของแต่ละคนเนาะ คุณยายเนาะ
ค่ะ
ก็มาทำตามอาชีพของเจ้าของมาหา คืออาชีพที่สุจริตนะครับ เพิ่นก็มา
มีคนหนึ่งอยู่รีสอร์ท
เออ
มาทำ
เออ
เพิ่นบอกให้จังไทยเอกสารไปให้เพิ่น
เออ ให้ถ่ายเอกสารไป
เอา
เลาก็อยากช่วยเนาะ เพราะว่าเห็นยาย
เพิ่นว่าสิซอยนี่ละ
เห็นยายซุกรถซุกมานี่ จัก ผมก็เห็นหลายปีเนาะ
เพิ่นอยู่นำเพิ่นเด้
เออ เออ เอา เอา นี่ครับพี่น้องผมนี่ นี่ ผ่านมาบ้านมหายศ มหายศก็ให้ตลอด มีกระดาษก็ให้กระดาษ มีของที่เหลือของหยังก็ให้เพิ่น ต มา มาตลอดนะครับ ก็บ่ถิ้มบ่ปะกันนะครับ มีเราก็ให้นะครับ มีน้อยเราให้น้อย มีหลายเราให้หลาย ครับผม นี่คืออีกบรรยากาศหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ อีกบรรยากาศหนึ่ง
ค่ะใหญ่มาพอดี
อืม
อยู่พุ่นมันก็บ่มีความหมายคือว่าพ่อนี่มันบ่แม่นพ่ออีหลี
เออ
เพียงแต่เป็นพ่อเลี้ยงซื่อๆ
อืม พื้นเพยายเป็นคนอำเภอใดจังหวัดใดบัด คือว่าหรือว่าเป็นคนบ้านดอนยุงเลยบ่
ถ้าย้ายมาแล้วย้ายทะเบียนบ้านมาแล้วก็เป็นคนบ้านดอนยุงเลย
เออ ภูมิลำเนาเดิมอี อีหลีอยู่ไส
อยู่อั่นแต่ก่อนมันขึ้นจังหวัดสารคามค่ะอำเภอบรบือ
โอ้ บรบือพู้น
ค่ะ
คนสารคามอืม
ได้เดี๋ยวนี้มันบ่แม่นสารคามหรอกค่ะ
อืม
เพราะมันเจริญไปทั่วเบิด
อืม อืม
บ้านนี้เป็นอำเภอพยัคฆ์
พยัคฆภูมิพิสัย
จ้ะ
ไปทางบรบือ ไปทางพู้น อา
บ่ค่ะ ไปทางนั้นนาเสียกอำเภอนาเสียก
อำเภอนาเชือก อา อำเภอนาเชือก บรบือวาปีพู้นบ่
ค่ะ
ทางวาปีบ่
มันขึ้นไปยังซั่นน่ะค่ะ
เออ ๆ ๆ ๆ
บรบือมันไปอยู่ทางพุ่น
อา ๆ อืม อะ เพิ่นจั่งสิว่ากัน
อันนี้งานอยู่ศาลากลาง
เออ
ศาลากลางบ้านแก
ครับผม อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ พี่ พี่น้อง ถือว่าเป็นคลิปมหายศแบ่งปันนะครับ แบ่งปันนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ว่าแต่ยายเพิ่นมาก็จะ จะให้เพิ่นเรื่อยนะครับ บ่ว่าจะเป็นติ๊ก บ่ว่าจะเป็นกระดาษต่างๆนะครับ อาชีพเพิ่นก็คือเก็บของเก่า เก็บกระดาษ เก็บเศษ อ่า ขวด ขวดน้ำเนาะยายเนาะ
จ้า
เอาไปรวบรวมแล้วเอา เอาไปขายครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ